บ่ว่าจะเป็นอาหารที่เลิศหรูหรือว่าราคาแพงปานใดสุดท้ายก็บ่เคยลืมอาหารอีสานบ้านเฮาได้จักเทื่อจ้า
แต่ สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคน มาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ
วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเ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 นอป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูหรือว่าแจ่วปลาทูเป็นอาหารที่ถือว่าแซ่บที่สุดคือกันจ้าถ้าได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆจากปั้นนึงมาคุยกับป่นปลาทูก็สิแซ่บคักค่ะมา
ค่ะ มา
ใส่น้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีนะคะคุเลคุเลให้เข้ากันนิดนึง ใส่ปลาทูของเราลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดสักนิดนึงนะคะ
พอน้ำ
ปลาร้าของเราเดือดแล้วเราก็ตักปลาทูขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะระหว่างรอปลาทูเย็นอยู่นี่เฮาก็ไปจี้พริกจี้หอมค่ะเด้อจ้าเด้อ
ระ
หลังจากนั้นเราก็มาตำพริกต่อเลยค่ะ พริกเผาของเราพร้อมแล้วโขลกลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมเผาของเราลงไปค่ะตำหยาบๆนะคะตำพอให้ได้ยำโดนหอมจ้าปลาทูของเราเย็นแล้วค่ะ
ตำ ปลา
เรามาแกะปลาทูกันเลย ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะคะ
ขอ
เพราะว่าเรากินกันภายในครอบครัวเท่านั้นค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากค่ะ หลายๆคนก็คงจะทำเป็นแล้วค่ะ เราได้เนื้อปลาทูออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ เรามาเทเนื้อปลาทูลงไปในครกเลยค่ะ
แล้ว
ก็โขลกปลาทูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ การโขลกปลาทูนะคะ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะคะ
ถ้าหาก
ว่าโขลกละเอียดมาก มันบ่เป็นตะกินไหมคะพี่น้องคะโขลกประมาณนี้นะคะ ทุกคนดูจากภาพนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายค่ะต่อด้วยน้ำปลาร้าที่เราต้มกับปลาทูค่ะ
ค่ะ
ใส่ประมาณสามทัพพีนะคะ
บาง
คนชอบข้นๆนะคะ ก็ใส่เพียงแค่หนึ่งทัพพีก็พอค่ะ แล้วก็คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติลองดูค่ะ ว่ารสชาติโอเคหรือยัง ถ้าหากว่ารสชาติยังอ่อนเค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้นะคะอ่ะสำหรับชนดาอร่อยแล้วค่ะ เราก็คุเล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 ไปคุเลมาคุเลมาคุเลไป
ค่ะ
ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่หอมลงไปได้เลยค่ะ หอมของเราก็จะมีต้นหอม ผักชีหอมชีฝรั่งใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอนะคะเพื่อนๆใส่หลายเกินไปมันจะเป็นคิวแทนจ้ามันจะไม่แซ่บนะคะคนรู้จักคำว่าคิวไหมคะคำว่าคิวหมายความว่ามันฉุนค่ะแม่นบ่ฮึแม่นบ่ฮึแม่นละน่าจะแม่น
ผัก ถ้า ทุก แม่นบ่
โอ้ยชนดา เธอก็แม่นไทยกระเทินอีหลีเนาะ
เธอว่าคำนี้ฉันเว้าถูกบ่
ฉันก็บ่ฮู้นำเธอแล้ว ถ้าหากว่าคนไหนรู้บอกนางหน่อยนะคะ
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ